สวัสดีค่ะ ใครที่เป็นสาวกมินินะคะ อย่าพลาดคันนี้นะคะ คันนี้นะคะมาในโฉมตัว F54 นะคะ เป็นตัวรุ่น Mini Cooper S นะคะ เป็นตัวเครื่อง 2000 ตัว Clubman คันนี้นะคะ เป็นตัวท็อปสุดเป็นตัว Hightrim ปี 2017 ค่ะ ตัว Clubman นะคะ ไฟหน้าจะเป็นรูปวงรี มีโลโก้มินิอยู่ในโคมไฟ มาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light และหน้ากระจังนะคะ จะมีตัวหนังสือตัว S นะคะบ่งบอกถึงรุ่นของเขาคือ Cooper S มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอก ฝากระโปรงหน้านะคะ จะมีสติ๊กเกอร์สีดำตัดกับตัวรถได้ดีมากๆ ขนาดของล้อแม็กคันนี้นะคะ อยู่ที่ขอบ 18 นิ้ว และเป็นครั้งแรกนะคะ ที่มีครีบอากาศอยู่บริเวณหลังซุ้มล้อคู่หน้า ช่วยให้การเคลื่อนตัวของอากาศดียิ่งขึ้น มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะคะ ที่อยู่ตรงแก้มด้านข้าง การดีไซน์รถมินิ Clubman นะคะ เป็นรุ่นที่ยาวที่สุดนะคะ ของบรรดามินิ ตัวหลังคาจะมีความลาดเอียงไปด้านหลังคล้ายสไตล์กับตัว shooting brake และประตูคู่หลังนะคะ ขนาดใหญ่เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารภายในรถ ดูส่วนด้านท้ายของตัวรถนะคะ ด้านหลังจะมีสปอยเลอร์ด้านหลังมาพร้อมกับตัวไฟเบรก และไฟท้ายจะเป็นแบบ LED การดีไซน์ประตูด้านหลังนะคะ สามารถเปิดได้แบบตู้กับข้าวค่ะ สามารถเตะเปิดได้นะคะ เริ่มจากฝั่งด้านขวาก่อนเลยนะคะ แล้วก็มาตอบส่วนด้านซ้ายค่ะ หรือถ้าเราไม่เตะเปิดนะคะ สามารถใช้มือเปิดได้ค่ะ ห้องสัมภาระที่มีขนาดใหญ่นะคะ ใส่ของใหญ่ๆได้มากมายนะคะ หรือจะใส่กระเป๋าเดินทาง ส่วนครีบบนหลังคานะคะ มาพร้อมกับไฟแสดงการขโมย จะมีกระพริบตลอดเมื่อทำการล็อกรถ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ กับรถมินิคันนี้ แต่เวลาปิดนะคะ ทุกครั้งนะคะ ต้องปิดฝั่งด้านซ้ายก่อนค่ะ ส่วนด้านท้ายก็จะเป็นตัวท่อคู่นะคะ มาพร้อมกับตัว park sensor เมื่อเรากดเปิด central lock นะคะ จะมีไฟส่องสว่างตรงพื้น เป็นสัญลักษณ์นะคะมินิประตูฝั่งคนขับ เพิ่มในการมองเห็นขณะคนขับขึ้นอยู่บนรถ สัญญาณไฟนะคะ จะมาจากตรงกระจกมองข้างฝั่งคนขับ ที่กระทบลงพื้นทำออกแบบมาได้ดีมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวกุญแจจะเป็นตัว Keyless Go ตัวหลังคารถนะคะ จะเป็นสีเทาเพิ่มมิติให้กับตัวรถ ตัวหลังคานะคะ จะเป็น Sunroof 2ตอน ด้านหน้าจะเป็นตัว Sunroof สามารถเปิดได้ ส่วนด้านหลังนะคะ จะเป็น moonroof ทำให้ภายในรถนะคะ โปร่งดูสบายตามากยิ่งขึ้นนะคะ ภายในกว้างมากๆค่ะ ภายในตัวรถนะคะเป็นโทนสีดำ เริ่มจากตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้า memory การดีไซน์เบาะนะคะโอบรับกับผู้ขับขี่ได้เป็นอย่างดี มาพร้อมกับเบาะปรับเอน ปรับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังสะดวกมากเลยนะคะ ตัวกระจกมองข้างนะคะ ปรับไฟฟ้าและพับเก็บไฟฟ้า และคันนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องเสียง Harman kardon ส่วนพวงมาลัยนะคะเป็น multifunction มาพร้อมกับตัว cruise control พร้อมฟังก์ชันควบคุมระบบความบันเทิงต่างๆ โทรศัพท์ปุ่มสั่งงานด้วยเสียง รถคันนี้นะคะวิ่งที่ 44,000 กิโล เป็นรถศูนย์ มีประวัติเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอด หน้าจอนะคะมีมาตรวัดความเร็ว ไฟบอกสถานะต่างๆทั้งหมดของตัวรถ Cooper S นะคะ ตัว Clubman Hightrim ตัวท็อปคันนี้นะคะ จะมาพร้อมกับ Head Up Display จอตรงกลางนะคะ ขนาด 8.8 นิ้ว รองรับเชื่อมต่อ smartphone ระบบ iOS และระบบ Android ผ่านแอป Mini มี USB AUX มาพร้อมกับตัว bluetooth และมีไฟ LED นะคะ อยู่ล้อมรอบหน้าปัด สามารถเปลี่ยนสีได้ ภายในก็ตกแต่งด้วยไฟ Ambieanlight มาพร้อมกับตัวจอยสติ๊ก mini controller สำหรับควบคุมหน้าจอ รองรับการเขียนด้วยลายมือ บนแป้นวงกลมทำให้พิมพ์หรือป้อนคำต่างๆนะคะ ได้อย่างรวดเร็ว คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร ตัวเทอร์โบ 4 สูบ ให้พละกำลังถึง 192 แรงม้า เป็นเกียร์ออโต้ 8 speed โหมดการขับขี่นะคะ Mid ก็คือขับสบายๆ ส่วน Green นะคะ ตัวประหยัดน้ำมันสุดๆ มาพร้อมกับโหมดสปอร์ตนะคะ สปอร์ตแบบขับแบบเร้าใจ เป็นตัวปุ่มสตาร์ท มาต่อส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ส่วนของด้านหลังนะคะ กว้างมากๆนะคะ นั่งสบายมากๆนะคะ ด้านหลังจะมีช่องแอร์ มีที่เสียบชาร์จไฟ และเบาะแถวหลังนะคะ สามารถพับราบได้ ใครที่มองหารถนะคะ สไตล์มินินะคะ แต่อยากได้ภายในกว้างๆนะคะ ต้องเป็นคันนี้ค่ะ Clubman ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 1,968,000 บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% นะคะ ใครสนใจนะคะ ลองแวะเข้ามาดูกันได้อยู่ตรงคลอง 4 ซอยรังสิตนครนายก 74 ตรงถนนพระองค์เจ้าสาย หรือติดตามเพจหรือ YouTube นะคะ 105 CARCENTER แอดไลน์มาสอบถามข้อมูลก่อนได้ค่ะ @105 CARCENTER ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม และกด Subscribe นะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตามค่ะ จะได้ไม่พลาดกับการรีวิวรถอื่นๆที่เข้ามาใหม่นะคะ รถสวยสภาพดีนะคะ อยู่ที่ 105 CARCENTER ค่ะ ทางเราเปิดบริการทุกวันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ